ปางนี้นะคะเป็นปาง พระพิฆเนศวร นาฏราชร่ายรำ มีทั้งหมด 8 กรด้วยกัน นะคะ องค์นี้จะเป็นองค์ที่มี ความพิเศษนั่นคือมี จันทคุปนาคราช ซึ่งอยู่บนพระเศียรขององค์ พระพิฆเนศนะคะ ร้อยอยู่เป็นข้างบนมี บริวารของพระองค์พระพิฆเนศนั่นคือจันทคุปตนาคราชมี2เศียรนะคะ นี่ก็คือเศียรที่1นี่ก็คือเศียรที่2ในปางนี้เป็นปาง สวยงามเป็นพิเศษนะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์โอมอยู่ที่ตรง จมูกงวงของพระองค์เนี่ยก็จะ ดูด นะคะเป็นปางที่เรียกทรัพย์ได้ดีแล้วก็เป็นปางที่สวยงามมากนะคะสำหรับองค์นี้ ความสูง 24 นิ้วค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ส่วนความยาวของฐาน 8 นิ้ว ความกว้างตั้งแต่มือซ้ายไปมือขวา 1 ฟุตนะคะ มีความสวยงามมากในปางนี้ มีอยู่ในไทยไม่มากนะคะปางนี้ สนใจติดต่อคุณซิงนาลินีหรือเว็บไซต์พระพิฆเนศวร ยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการตั้งหิ้งองค์เทพ แล้วก็เราจะส่งภายในกรุงเทพ1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะตอนนี้